ช่วงที่ผ่านมาผมสั่งของไปเยอะมากก็เลยว่าจะมา unbox ให้ดูกันซะหน่อยว่าไลฟ์สไตล์ในช่วงนี้เป็นยังไงอินกับอะไรอยู่จะได้เข้ามาคุยกันได้นะอย่างแรกเลยก็โฟมล้างมือคิเรอิปกติผมสั่งแต่สีชมพูนะมารอบนี้ลองกดสีม่วงมาดูอันต่อมาเป็นกระจกนูนติดหลังโทรศัพท์เห็น influ เขาชอบใช้กันอ่ะมันจะได้เห็นหน้าตัวเองอันนี้ที่ล้างทำความสะอาดหูแมวไว้เช็ดหูให้น้องน้องๆทั้งหลายเขาจะได้ไม่คันกันชิ้นนี้เนี่ยภูมิใจนำเสนอมากเป็นเครื่องนวดที่มีหลายฟังก์ชันจัดๆผมชอบออกกำลังกายกับนั่งทำงานนานๆแล้วคือมันปวดตัวไงไว้ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะมารีวิวแยกแบบเต็มๆให้ดูอีกทีแล้วกันเนอะอันนี้เนี่ยเป็นการต้มน้ำที่ผมจะเอามาไว้ในห้องนอนเนี่ยแหละเป็นการทดลองว่าถ้าเรากินน้ำอุ่นก่อนนอนมันจะช่วยให้เราหลับได้ง่ายขึ้นจริงไหมได้ผลยังไงก็ไว้จะมาบอกนะกล่องนี้เป็นเครื่องปรุงคลีนที่ผมกินประจำก็จะมีพวกซอสพริกกับน้ำจิ้มไก่เติมใส่อาหารแทบทุกมื้อทำให้กินคลีนได้แบบโคตรอร่อยอย่างต่อมาเป็นแอโรบิก step เอาไว้ยืนออกกำลังกายก็จะได้ช่วงน่องอะไรเงี้ยเต็มๆกล่องนี้นี่ love ที่สุดแล้วเพราะว่าเป็นการ์ตูนเรื่องอ่านชะตาวันสิ้นโลกโคตรมันผมรอจะอ่านมานานและสีสีทั้งเล่มด้วยโคตรสวยเลยต่อไปก็เครื่องปรุงคลีนอีกเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นซอสมะเขือเทศสี่ขวดเลยเพราะว่ากินบ่อยศูนย์แคลด้วยอันนี้เนี่ยเป็นโฟมไว้รองแขนเวลาเรา plank หรือว่าเวลาจะเอาไว้รองก้นเล่นท้องอะไรเงี้ยก็ได้แล้วแต่เราเลยนี่นี่คือเริ่มแก่แล้วใช่ไหมสั่งแต่อะไรที่มันเกี่ยวกับสุขภาพเท่านั้นอันนี้เป็นที่วางเท้าทำให้เวลาที่เรานั่งทำงานร่างกายมันจะอยู่ในสรีระที่ถูกต้องนั่งนานๆก็จะได้ไม่ปวดหลังและสุดท้ายแผ่นกรองเครื่องฟอกอากาศฝุ่นมันเยอะใช่ไหมก็เลยสั่งมาติดบ้านเอาไว้เผื่อวันไหนที่มันดำแล้วอะไรเงี้ยจะได้พร้อมเปลี่ยนได้ตลอดนี่ก็เป็นของทั้งหมดที่ผมสั่งมาในเดือนที่ผ่านมานี้นะอยากจะให้ทำคลิปอะไรหรือว่าสงสัยอันไหนอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับของชิ้นไหนก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะ